อ่ะสวัสดีครับ เอ็กซ์ต้ารองสมัครอบจอุดร
ครับ
ว่าที่อันดับสามมวยรอบอีซูซุใช่ไหม
ครับ
เป็นไงบ้างซ้อมหรือยังครับตอนนี้
ไม่ชิงแล้วแบ่งเงินรางวัลกันเลยดีกว่ามั้ง
ก็ซ้อม
จริงสิ
ไม่ได้ชกสักที
ก็ซ้อมเรื่อยๆนะครับ ซ้อมทุกวันครับ
ซ้อมจนไม่รู้จุดหมายปลายทางแล้วตอนนี้
ครับ
เออ
ไม่รู้ว่ามวยเขาจะต่อยเมื่อไหร่
กำหนดเดิมตอนแรกจะชิงวันที่เท่าไหร่อะที่สามอ่ะ
ยี่สิบเก้าเนี่ย
ยี่สิบเก้าครับ
ที่จะถึงเนี่ยละ
ยี่สิบเก้าพฤษภา
เลื่อนออกไปอีกละ
โอ้
เลื่อนแบบไม่มีกำหนดเลยนะ
เออ
เป็นไงรู้สึกท้อไหม
ก็ไม่ท้อครับ
เซ็งไหมเบื่อไหม
ก็มีเบื่อบ้างแล้ว
อ๋อธรรมดาเนาะนักมวยซ้อมไม่รู้ไม่รู้จะต่อยเมื่อไหร่ เออ เราเจอกับใครนะครับ อันดับสามชิงอันดับสาม
เจอกับเพชรมณีครับ
โอ้คู่ปรับเก่าเลย
ครับ
เพชรมณีพอหลักบุญเป็นไงบ้างเคยเจอกันไหม
ต่อยมาสองครั้งครับ
เป็นไง
ก็ผลัดแพ้ผลัดชนะคนละครั้งครับ
ครั้งแรกเราชนะ
ครับ
ครั้งที่สองเราแพ้ ครั้งแรกชนะลูกไหนจำได้ไหม
ก็แบบว่าเดินแทงเข่า
เข่าใช่ไหม ต่อยที่นั่นปะไอ้ดอนเมืองอ่ะทูปะเตมีปะ
ครับ
อ่า แล้วก็ไฟต์ที่สองเราแพ้เขาลูกไหน
ก็ช่องสามครับก็
แพ้อะไรอ่ะ แพ้ลูกไหนอ่ะจำได้ไหมโดนศอกปะ
แพ้ก็ โดนศอกครับ
อ๋อ คิดว่าเขาเขาเขามีอะไรที่ที่ชกยากตรงไหนดีกว่า
ก็มีลูกศอกลูกหนักนะครับ
อืม อืมอืมแล้วจุดอ่อนของเขาคิดว่าอยู่ตรงไหน
ก็ ต้องเดินแทงนะครับ
อ๋อต้องอันดับสามกับอันดับสี่มันต่างกันอยู่นะ เงินรางวัลน่ะ
อันดับสามได้กี่บาทนะ
ก็ต่างกันน่าจะเป็นแสนอยู่มั้ง
แต่ก็ต่างกันเยอะอะ
เออ มันต้องวัดกันหน่อยนะเออเรามาซ้อมที่นี่นานยังอ่ะน้องชาย
ก็ประมาณสี่ปี
หลายไฟต์แล้วเนาะ
ครับสี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้วเหรออ๋อต่อยมวยไทยสมัครเล่นด้วยนี่ใช่ไหมเออ
ครับ
ก็เลยอยู่นานหน่อย เป็นไงอาจารย์สุรัตน์ดุไหมเมื่อกี้เขาโคตรดุเลยนะ เราเคยเจอแบบเมื่อกี้ไหม
ก็ เจอเจอมาแล้วครับแบบนี้ครับ
เจอมาแล้วใช่ไหมแบบเตะไปโดนด่าไปอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกก็ก็ธรรมดาแหละครับ ก็
มันมันให้ทำให้เรามีกำลังใจมีแรงฮึดไหม
ครับ
เคยร้องไห้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย เออแล้วถ้าเมื่อกี้เป็นคนอื่นนี่มีอาจมีร้องไห้นะ
ไม่เห็นช็อตนั้นว่ะโหดจริงเหรอ
เดี๋ยวส่งให้
เหรอ
เออเออเอออ่าลูกพี่เราพี่หมาน้อยเขาพูดอะไรกับเราบ้างไหม
ก็ โทรมาก็ถามเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ
อ๋อ ก็โทรมาเช็คตลอดเนาะ
ครับ
อ่าอ่าอ่าก็คงต้องเลื่อนไปก่อน นะ ชิงมวยรอบอีซูซุชิงที่สามเนี่ย ต้องตั้งเป้าขนาดไหน ก็คงต้องเอาไว้ก่อนนะอันดับสามก็ต้องดีกว่าอันดับสี่อยู่ละ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เคยเป็นแชมป์มวยรอบมาเลยเคยเข้าชิงอะไรเงี้ยไม่รู้
เอ็กต้าเคยเป็นแชมป์อะไรไหมก่อนนี้
ไม่เคยครับ มี เคยเคยชิงเฉยๆครับ
ค่ะ ชิงรุ่นไหน
ร้อยสามสิบห้าปอนด์
แพ้ใครวะนะ
แพ้หนึ่งล้านเล็กครับ
อ่าลาดดำเนินเหรอ
ช่องสามครับ
อ๋อช่องสามอืม แล้วค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ
อ๋อ นี่เราคุยกับมวยเงินแสนอยู่นะ ไฟต์ต่อยกับใครจำได้ไหมครับ
ต่อยกับเพชรอู่ทองครับ
อืม แล้วต่อยช่องสาม
ช่วงนั้นมันกำลังกำลังพีคด้วยใช่ไหม
ช่องสามค่าตัวเท่าไหร่น้องชาย
ช่องสามตอนนั้นที่ผม ตอนต่อยมวยรอบนี้ได้สามหมื่น
อ้าวเหรอ แล้วตอนปล่อยปกติล่ะ
ต่อยปกติก็ประมาณช่องถ้าช่องสามก็ประมาณห้าหมื่นครับ
อันนี้คือเลทก่อนโควิดใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
อืม ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ็กต้า
ยี่สิบห้าครับ
ยี่ห้าอ๋อ ยังยังไม่ถือว่าเยอะมาก นะ ก็คง
หน้าอาจจะดูแก่แล้วแต่ว่าอายุยังไม่
เราตั้งเป้าขนาดไหน ภาคนี้ คว้าอันดับสามแล้วหลังจากนั้นมีเล็งๆ อยากจะชิงรุ่นไหนกับใครไหมมีเล็งบ้างไหม
ก็ต้องดูก่อนนะครับ
เราทำต่ำต่ำสุดได้เท่าไหร่น้ำหนัก
ประมาณร้อยสามสอง
สามสองทำได้เหรอ
ได้ครับ
โอ้โหต่อยมวยรอบสามแปดแพ้ไม่ต้องคุมเลยมั้งเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมแต่เราสูงนะ สูงแบบ แต่ว่าบางหน่อย ใช่ไหมอืม ก็รอเชียร์นะ เราเป็นคนจังหวัดไหนนะครับ
อุดรครับ
อ่า ชาวอุดรก็รอติดตามเชียร์ จะคว้าอันดับสามกับอุดรไหม
ก็ต้องทำให้ได้แหละครับไปนี้
อ่ะ ฝาก พูดคุยกับแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยนะครับ วันนี้ ก็ช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
แต่ว่าวันไหนก็ไม่รู้
ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ได้เท่าไหร่เนี่ยสรุปมาที่สามไม่รู้หรอ
โอ้โหก็หลายแสนอยู่มั้ง
แต่พี่หมาน้อยก็ต้องมีอาชีพเพิ่มนะ
น่าจะประมาณสามแสนปะ
ครับ
มีอาชีพเพิ่มมานะ
ไม่แน่ใจนะ
ถ้าได้ที่สามนี่น่าจะได้เยอะอยู่นะลงอาชีพอาชีพด้วยนะ
เยอะเยอะเยอะ อืม โอเค ขอบคุณมากครับ น้องชาย